ช่วย
อืม
ดูว่ากรรมใหม่เปิดดวงชะตาปีหกหก ดวงชะตากรรมใหม่เป็นไงกรรมเก่าดวงชะตาเราดีนะ
ครับ
ดวงถูกหวยถูกเลขปลุกเปลี่ยนวันเกิดเนี่ยดวงโชคใหญ่เข้ามาถ้าถ้าดูกรรมเก่าของเราอะ จะเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรก็คือช่วงนั้นน่ะฟันธงว่าแน่นอนมาดูคำใหม่ดูไพ่ยิปซีว่า เป็นยังไง อ่ะใช้มือซ้ายตัดครับ ขอให้โชคดี ดวงชะตาดีดวงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัย สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นจากนี้ไปมั่นคง อ่ะใช้มือซ้ายหยิบมาให้สิบสามใบ เด็กผู้หญิงหน้าตาเหมือนพ่อไม่อภัพเพราะว่า เกิดมามีวาสนาใช่ไหมชูใจ <laughs> ทำอะไรมันก็คล่องไปหมดพอเกิดมา ช่างพูดช่างจานะชูใจดาวพุธมันเด่น
สอง สาม นี่
ภาษาภาษาหลวงพ่อเขาบอกว่าหน้าเมตตามันสูงเด็ก
นะเมตตา
ใช่มีคนเกิดมาบางคนก็มีหน้าเมตตา
มีแต่คนถามหาชูใจนี่ได้ไปไหนอ่ะ
เออ
เห็นในเฟซบ้างอะไรบ้างมีคนถาม
เขาว่า เกิดมามีหน้าเมตตา ไปไหนไม่อดตายหรอก มีมิตร
ยายจับให้นะลูก
ไม่ใช่เอาพ่อก่อน ไปเดินดูไม่ได้นะเดินดูยาย
เออ
เดินดูได้นะก็อยากเดินเดินดูได้นะ
เห็นป่ะเนี่ยยายก็เย็บผ้าเหมือนเหมือนยายเข้าใจ
ยายยายก็ได้นะ
อืม
เดินดูได้ไป
แจ็คเป็นคนราศีมีนคนราศีมีน อ่าลัคนาอยู่กรกฎอ่าดาวเสาร์จะจรออกจากลัคนาวันที่หนึ่งเดือนมีนาดวงชะตาหมดทุกข์หมดโศกหมดวันถ้าดูดาวราศีมีนตอนนี้ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งนะ
ครับ
พฤหัสคือเทวดาประจำราศีเกิด พฤหัสคือความรู้หรือปัญญาหรือการเงินการงานความสุขสบายความสำเร็จถูกหวยถูกเลขปรับปรับถวายนี่คือกรรมเก่าของเราเอาดูกรรมใหม่ว่าเป็นไงกรรมท้าย
ครับ
คนราศีมีนได้ของขวัญของฝากของถูกอกถูกใจไพ่วันนี้การสัญญาเอกสาร ทุกถึงอย่างดวงชะตาดีมีคนเขานำมาให้เป็นไพ่ความรักก็ถือว่าเด่นสิ่งที่เป็นไปดวงชะตาดีตนุกระดุมพระอาดูการเงิน การเงินเป็นการเริ่มต้นใหม่ โครงการโปรเจกต์จะทำอะไรทำเลยนะ
ครับ
ตอนนี้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆเทวดาให้เราเรียกขวคว้าโอกาสมา อ่ามันดีชีวิตเราดีตอนนี้การเงินการงานจะทำกิจการโครงการโปรเจกต์ทำอะไรใหม่ๆประสบความสำเร็จแน่นอนตนุกระดุมพระสาชะอ่าดู The Chariot คือการเดินทางยานพาหนะ ถ้าคิดจะซื้อรถซื้อเลย ซื้อแล้วดีด้วยไพ่วันนี้บางทีเราจะเปลี่ยนรถเปลี่ยนยานพาหนะประสบความสำเร็จรถยาน
เพิ่งไปซื้อเมื่อวานนี้เองพี่
นะ
<laughs> ป้ายแดง
เนี่ย
มอไซค์
เนี่ยทะเบียนรถนำโชคมาให้ด้วย เพราะว่าไพ่วันนี้คือยานพาหนะความสำเร็จ มั่นคงได้การค้าขายดีตนุกระดุมพระสัจจะพันธุอ่าดู
เพิ่งซื้อเมื่อวานนี้เอง
พันธุบ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่หรือรถยนต์เป็นไพ่แห่งความหลุดพ้นไม่ให้ความว่างเปล่า ไม่ต้องกังวลไม่ต้องทุกข์ทนสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ไปสิ่งที่ปล่อยวางอ่าเพราะว่าไพ่หมายเลขศูนย์เนี่ยมันคือว่างเปล่า ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ปัญหาที่ว่าเลวร้ายมันก็จะผ่านไปด้วยดีตนุกระดุมพระยะทะพันธุปุตตะอาดูโครงการโปรเจกต์ โครงการโปรเจกต์บางทีเราไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปทุกข์ทนไม่ต้องไปเครียดหรอกบางสิ่งบางอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิด บางทีแจ็คอาจจะกังวลอาจจะ กระวนกระวายใจนะ
ครับ
ไม่ต้องไปเครียดมากบางครั้งเราคิดไปเกินไป
ไปไม่ดู
แต่บางสิ่งบางอย่าง มันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดไปดวงชะตาตอนนี้เรามันเป็นไปทางที่ดี เพราะฉะนั้นคิดดีทำดีประสบความสำเร็จแน่นอนตนุกระดุมพระนะฮะบรรทุปุตตะอาริดูศัตรูศัตรูคู่แข่ง ศัตรูก็คือตัวเราเองแหละ ไพ่ใบนี้คือขยันมุ่งมั่นทำกิจการส่วนตัวได้เงินไปก่อนเป็นกรรมนะไพ่ใบนี้คือทำธุรกิจกิจการงานถือว่าได้ไปกอบกรรมถ้าคนทำงานพวกมนุษย์เงินเดือนก็คือรายได้ระดับปริญญาโทก็คือรายได้หลักหกหลักขึ้นไป แต่ถ้าเราจะทำกิจการส่วนตัวก็คืออ่า เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเพราะแปดเหรียญแปดเหรียญคือเงินได้มาเป็นกอบเป็นกำทำธุรกิจกิจการส่วนตัวของตัวเองเปิดห้างร้านกิจการหรือเปิดโรงงโรงงานอะไรพวกเนี้ยมั่นคงแน่นอนตนุกระดุมพระยะทะพันธุปุตตะอาริปัตตนิอาดูผู้ครองคู่รัก ผู้ครองคู่รักไพ่ใบนี้มันเป็นคิงคิงถือดาบดาบก็คือความกดดัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทุกข์ทนไม่ต้องมากังวล คือแบกรับภาระความรับผิดชอบ หนักเหน็ดเหนื่อยมั่นคง เพราะว่าคิงก็คือตัวเราเองคิงก็คือความรับผิดชอบแบกรับภาระไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไป กังวลมากตนุกระดุมพระนะฮะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมนะอาดูจุดตายจุดอ่อน โอ้ The Sun The Sun ดวงชะตาดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอาไปลงไว้คอยติดตามดูนะว่าเดือนไหนจะโชคใหญ่เข้ามานะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนานี่ก็จะมีการเงินเข้ามาได้ก้อนใหญ่ อ่า มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็ได้สิงหาเนี่ยแจ็คจะโชคใหญ่นะ
สิงหา
เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ด้วย หรือเงินทองการค้าขายความหมายดีให้ขึ้นมาปีนี้ดวงชะตาดีโคตรๆสิบสองราศีดวงหมดทุกหมดโศกหมดโรคภัยดวงใหญ่เข้ามาเพราะ The Sun นี่ก็คือความสำเร็จ การมีชื่อเสียงอนุกดุมพระยะทะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมนะสุภะความสุขความเหน็ดความสมหวัง นี่
ไม่ใช่มาทางนี้
ให้ให้ชูใจหยิบลอตเตอรี่ให้ได้อีกต่างหาก
อืม
อืม
อภิชาติบุตรลูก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 หลานบริวาร
อย่าลืมนะ เดี๋ยวก็
ให้โชคลาภเนี่ยเนี่ย
<laughs> ถ้าลืมละ
โชคลาภใหญ่มาเลยเนี่ยอ่าดีไม่ดีอ่ะ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะ
อื
ดังกันขนาดนี้
ม เอ
ซื้อออนไลน์วะซื้อออนไลน์คนจะไม่รู้
อ เออใช่ใช่ใช่
<laughs> ซื้อออนไลน์ซื้อเราเราซื้อแต่ที่ออนไลน์
<laughs> ซื้อออนไลน์
หวยไอ้สมัครไอ้นั่นน่ะกระเป๋าตังค์อ่ะเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องเป็นคนรู้เลย
อืม กองสลากพลัด
ใช่
อ่า
<laughs>
สลาก
อ่า
เป่าตังด้วย
พลัดกระเป๋าตังค์
อ่า อ่าอ่าดูการงาน การงานกิจการเจริญรุ่งเรืองนะงานขยับขยายความหมายที่ดีปีหกหกดวงชะตาแจ็คดีมากๆเลยเพียงแต่ความคิดกังวลเท่านั้นแหละ
อืม
อาดูตำแหน่งโชคลาภประกอบอีกทีหนึ่ง ประกอบอ่าโชคลาภประกอบเข้ามาอีกเนี่ย ถ้าแจ็คจะมีลูกอีกได้เลยนะเพราะไพ่
อืม
อืม
ตำแหน่งโชคลาภคือมีลูกอีกก็คือไพ่ตั้งท้องตั้งครรภ์
อืม
เพราะเอ็มเพชรก็คือการตั้งท้องลูกเข้ามาเกื้อกูล
ครับ
อืม
เป็นอภิชาติบุตรเนี่ยคือเข้ามาเกื้อกูลดีไพ่ความสุขความเด็ดอ่าดู เนี่ย บทวินาศนะมันเป็นไพ่ควีนควีนควีนก็คือภรรยาคือมารดาหรือความรักความห่วงหาอาทรอันนี้พี่ก็จะบอกไว้ก่อนเราไม่ต้องมา ทุกข์ใจไม่ต้องกังวลอะไรมากมายหรอกเพราะว่าถ้วยมันความหมายคือความรักแต่ควีนเหมือนกับความห่วงหาอาทรอ่าเราไม่ต้องไปทุกข์ใจเพราะดวงตาเรามันดีเพียงแต่ความคิดมันก็บวกกับความคิดความรักเท่านั้นแหละความทุกข์ใจนอกนั้นดีหมดอ่าดู The Moon The Moon บางสิ่งบางอย่างเราปล่อยวางเพราะไพ่ The Moon บางทีมันเป็นพิธีกรรมทางศาสนาไสยศาสตร์ไสยเวทหรือบางทีมันเป็นความอึมครึมเพราะฉะนั้นให้เราคิดบวกพลังบวกจะช่วยประสบความสำเร็จอ่าก็คือจะหาอ่าพี่จะบอกว่าบางทีเราก็
เพื่อชวนต่าง
อาศัย หมู่เข้ามาช่วยเราศรัทธาอ่าหรือครูบาอาจารย์หรือที่ไหนอ่ะเราก็อาศัยหมู่เพราะว่าเดอะมูลพิธีกรรมทาง
อืม
ๆ
ศาสนา
ครับ
อืม
เพราะว่าบางทีคนเราทุกวันนี้บางทีเนี่ยเก่งเก่งผิดที่
สำเร็จเอง
อืม
เก่งผิดที่ดีผิดเวลาทำงานตนตายห่ามันก็ไม่รวยนะบางทีเราก็ต้อง
อืม
เช็คดวงเปิดดวงหรือบางทีเราก็หาสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้ความมั่นใจมันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะ
อืม
เพราะเดอะมูนนี่ก็คือพิธีกรรมทางศาสนาเรามีพระครูบาอาจารย์ที่ไหน มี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 พระ องค์หนึ่งนะเห็นเพื่อนเพื่อนอาจารย์หนูเนี่ยวัดขุนแผนทางทางเมืองกาญอ่ะรู้จักวัดขุนแผนไหม หลวงพ่อองค์นั้นเวลาเราไปถวายตังค์ปุ๊บท่านก็จะเอาเอา เอาเงินคืนมาให้เรา
อืม
แล้วก็เป็นท่านท่านเป็นพระแบบ แบบ แปลกๆอ่ะแต่ท่านรู้อะไรหมดทุกหลายอย่าง
อืม
อืม
ลองดูดวงชะตาแจ็คปีหกหกดวงชะตาดีโคตรๆสิงหา สิงหา อ่า มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเงินก็ดี
ไม่ใช่นะ
อ่า แล้วก็มีสิงหาอีกเดือนหนึ่งเนี่ยเดือนเดือนนี้ สองบวกหน้าหลังอย่างละเดือนเนี่ยดวงโชคมา ถ้ามีลูกก็ได้เพราะว่าไพ่ The Empress คือ ไพ่แห่งตัวแทนของความเป็นท้อง ท้องแล้วก็ลูกอภิชาติบุตรเกิดมาอภิชาติบุตรอ่ามีอะไรถามเพิ่มเติมได้เลยตอนนี้ นี่คือเหตุการณ์ปัจจุบัน
รถนี่ออกมาดีใช่ไหมครับพี่
ดีมันงั้นก็ทะเบียนรถเสี่ยงโชคก็ยังดีด้วย
อ๋อ
รถเราเข้ามาเกื้อกูล ไม่มีปัญหาก็ถือว่าดีเพราะว่าตำแหน่งรถยานพาหนะเนี่ยเป็นตำแหน่งยานพาหนะเข้ามาเกื้อกูล
ครับ
ก็ให้โชคลาภไม่มีปัญหา ปลอดภัยไร้กังวล ดวงชะตาดีนะปีนี้นะเพราะฉะนั้นคิดดีทำดีไม่ต้องมาเครียดมากไม่ต้องมาคิดมาก ขอให้โชคดีแล้วดูช่วงอายุให้อีกทีหนึ่ง เปิดดวง
ไม่ใช่
อ่า ไว้
ปีหน้า
อาจารย์ตาบอกว่ามีน้องแล้วจะดี
อ่า ตกลงว่าเอาไหม อยากมีน้องบ่าเหงาบ่า
อืม
กลัวโดนแย่งความรัก
เออ
อืม
โอ้ยมัน ใคร เขาจะลืมชูใจได้
โหลูกคนแรกแม่ต้องรักมาก
แต่แม่จะรักน้องมากกว่าหนูไหม
ไม่หรอก
คิดไกลๆเถอะอาจารย์มือซ้ายอยู่
โอ้รักหนูมากกว่าน้องอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าหนูเป็นลูกคนแรก
เออลูกลูกสาวคน
อืมลูกคนแรกเลย
คนแรกเลยไปรักได้ไงน้องใจ
อืมแต่แม่มาคือจะดูน้องด้วยเอาปะดูแฟนแม่เลยนะ
เดี๋ยวได้มีเพื่อน
อืม
แต่น้องจะดื้อไหมอะ
ใช้มือซ้ายหยิบไม้สิบใบ
ถ้าน้องใจสอนดีน้องก็ไม่ดื้อหรอก ถ้าน้องใจสอนดี
มีมั่นคงแล้วมีได้มีแล้วดี สองคนก็พอเหมาะ
อืม
ดูสิมือหนูคือเครื่องบิน
อืม
อืม
ตุ๊บ
อืม
อืม เราอยากกลับบ้าน
เอา จะอยากกลับไปไหนแล้ว
คิดถึงใครล่ะ
ไอ้ฮู
คิดถึงไอ้ฮู้
เต้าหู้ <laughs> คิดถึงหมาที่บ้าน
อ๋อ <laughs> ไอ
เต้าหู้
เพื่อนตีเขา
เออ
ใช่ปะ
เต้าหู้นี่คือคืออะไร
คืออะไรมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้
บอกตาเลยเต้าหู้คืออะไร
เต้าหู้เป็นหมาเพื่อนรักหนู
หมาเพื่อนรักหนูอืม
ลาอ๋อ
เพื่อนรักหนู ให้มันพักผ่อนก่อนหนูกลับไปก็ได้เจอ
ดงดิงดง
ดีๆนะ
อายุสาม
ดิง
ใช้สมาธิ
สิบสี่ปีไปเลยนะเอาเพราะว่าสามสิบเก้ามันข้ามมาขึ้นข้ามไปเลย
อยากไปตรงนู้น
โอเค
เพราะว่าสามสิบเอ่อสามสิบเก้า
สี่สิบ
โอ้สายตา
สี่สิบปี สี่สิบปีหน้า
อ่าสี่สิบปีไปเลยสามสิบเก้า
สู้ใจ
เออสี่สิบไปเลย มันจะได้
สี่สิบไปเลย
ก้าวผ่านนี่เมจิเชียนได้อะไรแบบไม่คาดคิดคาดฝัน บางสิ่งบางอย่างเราสามารถที่จะหยิบของข้างครัวข้างกายมาได้เงินทอง สถาบันการเงินก็ยังให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกิจการจะเจริญรุ่งเรือง ดวงชะตาถือ ถือว่าตีไวเราก็ดีนะ อ่านี่สี่สิบสี่สิบเนี่ยพอจังหวัดดวงสี่สิบหรือดวงลาภลอยมี
หนูจะนั่งตักให้
เพราะตีไวเนี่ยเราดวงชะตาเราบางคนบางคนเนี่ย ช่วงบางทีเนี่ยช่วง อ่าช่วงวัยกลางคนเนี่ยจะไม่ค่อยมีโชคนะพอจะเข้าวัยอ่าจะเข้าหา อ่า ปลายปลายคนก็คือสี่สิบถึงห้าสิบเนี่ยดวงมานะจังหวะดวงชะตาเนี่ยมีมีโชคเงินทองได้มาแบบ ไม่ต้องเหนื่อยแล้วเนี่ยอ้วนสบายสุขสบาย ไพ่ใบนี้บางทีจะเป็นตีความหมายเกี่ยวกับ บางทีเราอ้วนเราจะไปคิดว่า มันมันจะนั่นนะ ยิ่งอ้วนยิ่งมั่นมั่นคงนะ
อืม
เพราะความสุขความสำเร็จ
ครับ
คนบางคนนะปล่อยให้ตัวผอมเนี่ยบางทีหาเงินลำบากนะมันมันเป็นเป็นจังหวะตีไวมันคนละอย่าง เนี่ยจังหวะตีไวเรามันดีนะสี่สิบถึงสี่สามสี่สิบห้าสี่หก
ไหน
สี่เจ็ดสี่แปดสิบเก้าเนี่ยเป็นไพ่ความสำเร็จ
นั่นเหรอ
เนี่ย
ใช่
การงานกิจการดวงชะตาดี ดวงชะตาดีโคตรๆดวงชะตาปีหกหก จากนี้ไปไปถึงห้าสิบมั่นคง
มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งไหมเนี่ย
ขยับขยายได้นะขอให้โชคดี
ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างไหมเนี่ย
ก็ให้ให้ให้ชูใจหยิบให้ดูดิ
เออ
เออแต่
ก่อนมานี่ก็ถูกสองงวดสองงวดที่ผ่านมาถูกนะพี่
ละ
ถูกสามตัวตรง
สามตัวตรงอ๋อ
ถูกไอแนนฝันแนนบอกแจ็ค
ละ
ใช่หนูฝันหนูฝันเห็นคนท้อง
ถูก ถูกหกหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
แล้วมีเลขอยู่ที่ท้องหกตัว
งวดที่ออกแปดศูนย์ห้าครับ
ไม่ พี่พี่จะบอกว่าแนนเนี่ยคนราศีมิถุนเนี่ยนะดวงดีโคตรๆตัวพี่เองก็ลัคนามิถุนนะที่ผ่านมาอ้าวรถก็ทะเบียนรถออกเก้าสามศูนย์ใช่ไหมหรือทะเบียนรถใช่ไหม
อืม
อืมใช่ถูก
ก็ออกโต๊ด
งวดที่ผ่านมานี่
เออ แล้วลูกลูกค้าที่ก็ตามในช่อง YouTube นะ อ่าที่โหราศาสตร์ไทยพาไปชมนะที่พี่เอาเกี่ยวกับหวยอะไรลงไปนะ
ครับ
อันนั้นถูกเยอะบางคนก็ถูกเป็นแสนก็มี
อืม อืม
เพราะว่าที่ไปทำพิธีเอาเอาเหรียญไปปลูกเสกกับหลวงพ่อที่โรงงานน่ะ หลวงพ่อปกติท่านจะไม่ค่อยขึ้นรถพี่หรอกเพราะว่ารถพี่มันจะเอาพวกพวกไอ้พวกเครื่องเส้นพวกอะไรขึ้นไปใช่ไหมแต่วันนั้นหลวงพ่อขึ้นมาเราไปทำพิธี อ่าน้ำมนต์ก็ออกสามเก้าใช่ไหมที่ที่พี่
อ๋อ
พูดในในในน้ำมนต์ อันนี้ตังครูจากหนึ่งบาทให้เป็นล้านล้านบาทสวดคาถาเงินล้านให้ทุกวันขอให้โชคดี ดวงชะตาแนนเป็นคนราศีมิถุน ลัคนาอยู่ราศีกันทั้งราศีเกิดทั้งลัคนาดวงชะตาดีโคตร
อืม
ดวงถูกหวยถูกลอตเตอรี่ปรับปรับฉับไวได้อะไรแบบไม่คาดที่คาดหวังเพราะฉะนั้นดวงชะตาดีนี่คือกรรมเก่านะ
อืม
มาดูกรรมใหม่กรรมใหม่อยู่ที่การกระทำ อ่ากรรมใหม่ของเราเป็นไงเปิดดวงชะตาให้ปีหกหกขอให้โชคดี
ไม่เรียนใช่
ตอนเนี้ย ดวงแนนจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
ฝันเห็นเลขเฉยเลย
อ่า
ฝันเห็นเลขตรงๆเลย
หนูบอกพี่แจ๊คแต่หนูว่าถูกแค่สิบบาทนะ
อื
<laughs> แต่พี่แจ๊คก็ถูก
ม
เท่าไหร่นะร้อย
ละ ละ
ถูกหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะครับ
ละ
อืม
แม่ยายแม่ยายแม่ไหนก็ถูกอีกหมื่นกว่าบาท
หนูฝันในนี่สี่สี่หกแปดศูนย์ห้า
อืม อ
แล้วมันอือกแปดศูนย์ห้า
ม
เอาคนศูนย์ห้า
ตรงๆเลย
อืมโอ๊ต
ตรงๆเลย
ไม่เคยนั่งเลย
ทางทางนู้นเขารับเหรออ่าศูนย์ห้าตอนนั้นอ่ะ อ๋อเอาสามตัวเขารับแต่ถ้าถ้าสองตัวเขาไม่รับ
เอาสามตัวครับ ไม่รับ
อ่าใช้มือซ้ายตัด เราก็ยังถือว่าโชคดีที่เรา
แค่ศูนย์ห้า
อืม
มองภาพไปลูก
อ่าขอ
ไปนั่ง
จับด้วย
ให้โชคดี
เราจำไม่ได้ไปนั่ง
อ่านั่งนั่งให้กำลังใจแม่ก็ได้
ดี
ใจได้
ชูใจ นะให้กำลังใจตอนนี้ดวงชะตาพ่อกับแม่ดวงดีทั้งคู่อ่าดีคนละอย่าง อ่าไม่ใช่คนละอย่างเราดีดีดีทั้งคู่เลยแหละยิ่งยิ่งดวงแนนคนราศีมิถุนลัคนามาอยู่ราศีกัน
หยุด บอกยายครับ
ดวงถูกหวยถูกลอตเตอรี่ปุบปับฉับไว อ่าคนเราเวลาดวง เกิดดวงเปิดทำอะไรทำไปเถอะทำแล้วประสบความสำเร็จใช้มือซ้ายหยิบมาให้สิบสามใบ
มีอะไรคุยให้ฟังมา
อย่างนี้ยฝั่งนี้
คุยป้าฟังนี่มีอะไรคุยให้ฟัง
ดูดูซักยายเนี่ยซักยายที่บ้านเขาเลยซักเหมือนกันปะ ซักเหมือนที่บ้านเปล่าดูสิ
มีอะไรคุยให้ฟัง
เหมือนไหม
ตอนนี้เลี้ยงวัวชื่ออะไรบ้างบอกป้าดิ
<laughs>
เราจะไม่ได้
จำไม่ได้ ดูที่ซักซักเหมือนที่บ้านเราปะ
เป็นเด็กไม่กลัวไม่กลัวสัตว์อะไรเลยนะ
โอ้โหไม่กลัวจริงครับ
มีชื่ออะไรบ้างบอกป้าเร็ว ดูใจเลี้ยงวัวชื่ออะไรบ้างคะ
เราจะไม่ได้
โอ้ยอะไรก็จำไม่ได้ไม่เก่งมาสิจำไม่ได้
จำได้เปล่า
ไม่ใช่คนเก่งอะสิจำไม่ได้
จะไม่ได้
อะไรก็จำไม่ได้อ่ะ
อืม หมาชื่ออะไรบอกยายหมาชื่ออะไร
จำไม่ได้จะเป็นคนเก่งได้ไง
หมาหมาชื่ออะไรบอกยาย
นี่คือเหตุการณ์ปัจจุบัน
หมาหนูชื่อไอ้เต้าหู้
ชื่อเต้าหู้มีกี่ตัว
อ่าสิบสองราศีดวงดีโคตร
สีอะไร ไอ้เต้าหู้มันสีอะไร
รู้สึกเพิ่งจะเปิดไพ่คนราศี
น้ำตาลกับสีขาว
เหรอ
มิถุนเอาไปลงไว้แล้วมั้ง
อ๋อสีผสมกันเลยใช่ไหม
แต่ก็เหลือแต่ราเอ่อราศีมีนธนู
อืม
มันดื้อไหมอ่ะมันดื้อ
อ่
อืม
ไหมอ่ะ
า
บอกยาย
กุมเท่านั้นแหละที่ยังไม่ลงเพราะว่าธนูรอ
ไอ้เต้าหู้มันดื้อไหมเต้าหู้อ่ะ
หน่อยหนึ่งเลยค่ะ
รอ
เหรอ
รอหลังวันเกิดตัวเองก่อนรอวันที่หนึ่งก็จะมาแต่คน
อืม
มันดุหรือเปล่า
มิถุนพวกนี้ลงไว้หมดรู้สึกว่าไพ่ราศีมิถุนดีโคตรๆเลย
ใจใช่ไหม
อืม
เอาดูว่า เหตุการณ์ปัจจุบันดวงชะตาเป็นไงใช้มือซ้ายเปิดแบบนี้ ตนุ
มันกระโดด
ถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสำเร็จ
ดีๆให้ให้อะไร
ให้ความรักก็ถือว่าดีนะให้วันนี้บางทีความสุขความเด็ดความมั่งคั่งร่ำรวยความมั่นคงก็ถือว่าดีให้ความอุดมสมบูรณ์แต่บางทีมันก็ สุขสบายมากจนเกินไปก็โรคความอ้วนก็คือเป็นเรื่องธรรมดาตนุกระดุมพระอ่าดู การเงิน การเงินเงินคือการงานเงินมาจากงานกิจการความ มั่งคั่งร่ำรวยความถูกหวยถูกรี่แต่บางทีเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเพราะตัวนี้คือมันตัวแทนของ ความเป็นภรรยาความห่วงหาอาทรความทุกข์ใจมีเรื่องอะไรที่เราทุกข์ใจห่วงใยกับคนที่เรารักผูกมัดอะไรพวกนี้เราก็ปล่อยวางทุกสิ่งอย่างปล่อยเป็นทางธรรมแนนไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไป ทุกข์ทนอะไรกับเรื่องอดีตหรือเรื่องเก่าหรือเรื่องคนที่เราห่วงหาถึงเวลามันก็จะผ่านไป
แต่ชอบปกเฉยๆครับ แขนยาว
อนุกดุมะสาชะ เดินทางเพื่อนฝูง อ้าวไม่ใช่มันจะมีท้องจริงๆเหรอเนี่ย เนี่ยถือถือว่าถ้าถ้ามันถ้ามีท้อง
อืม
เอ่อ
แม่อยากจะให้เอาแม่อยากจะให้มีคนแย่แหละคนเลี้ยง
หนูก็ลังเล
เออ
คนเลี้ยงบอกว่าเดี๋ยวเลี้ยงไม่ไหว
มีได้นะมีมีดีนะเนี่ยมีมีแล้วดีด้วยเนี่ย
เลี้ยงไปเลยตอนเนี้ย
เออ
ยายบอกว่าให้รีบมีเดี๋ยวยายจะไม่ไหวเขาบอก
เออใช่ถ้าคิดจะมีสองคนมีไปเลยลูกเข้าโรงเรียนแล้วไม่ใช่เหรอ
เออเพราะว่าเดี๋ยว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 ไม่ไหวแล้วก็ดวงชะตาจังหวัดชีวิตเรามาตอนเนี้ยก็คือความพร้อมเนาะ เราไม่ต้องไปกลัวลำบากหรอกเงินทองอะไรพวกนี้งานการอะไรก็ดีเพราะว่าดูดูประกอบกันนะเพราะว่าคนเราเราเราดูเราจะพร้อม มีเพิ่มมาอีกก็ไม่มีปัญหาก
ยายอยากให้มีแย่แล้ว
็ถือว่าดีตนุกดุมะยะทะพันธุอ่าดู
ยายบอกว่าคนเดียวมันน้อยไปใช่ไหมยายบอกอะ
พันธุบ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่รถยนต์ไพ่วันนี้
แต่จะเล่นกันไม่ได้แล้ว
ก็บอกยาย
ไพ่ความหลุดพ้นไพ่ความ
ยาย
โลภของมนุษย์ไม่มีสิ้นสุดช่วงนี้เราอยากได้อยากดีอยากมีอยากเด่นสิ่งที่เป็นไปก็ดีเพราะไพ่วันนี้คือเจตกิเลสมันเป็นกิเลสของมนุษย์เป็นไพ่เดอะรีวิวคือความอยากได้ยิ่งไขว่คว้าก็ยิ่งมาตนุกดุมหะยะทะพันธุพุตตะอาดู
ยายรีบอะ
โครงการโปรเจกต์ลูกหลานบริวาร โครงการโปรเจกต์ลูกหลานบริวารเป็นไพ่ สุขภาพร่างกายก็ ชูใจไปไหนก็แม้ก็อย่า อย่าถอดก็แล้วกันเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่เราจะเจ็บป่วย เจ็บป่วยหรือบางทีมันเป็นความหมายเกี่ยวกับ โรคภูมิแพ้แพ้อากาศอะไรพวกเนี้ยมันก็มันก็มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายหรอกเพราะตำแหน่งลูกมันคือสุขภาพร่างกายตนุกดุมพะยะทะพันธุพุตตะอริดูศัตรู ศัตรูก็คือการแทงข้างหลังการขัดแข้งขัดขา บางทีเราก็ปล่อยวางนะคน คนรอบข้างคนรอบกายอะไรพวกเนี้ยมันเป็นความหมายเกี่ยวกับเราทำบุญแก่ใครมันก็เหมือนกับไฟตกน้ำบางทีเราให้ความช่วยเหลือเขายังไงมันก็กลายเป็นศัตรูอ่าก็บอกให้รู้ว่า เจ็ดดาบเนี่ยบางทีเราให้ความรักความช่วยเหลือเขาเขาคนสุดท้ายกลายเป็นศัตรูเราเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจ
พี่เอเลี้ยงแมวด้วยหรือเปล่าหรือเลี้ยงแต่หมาอย่างเดียว เลี้ยงแมวด้วยหรือเปล่า
จะห่วงหาอาทรอย่ารักใครจะช่วยเหลือใครก
หนูไม่ได้เลี้ยงแมวค่ะ
็ระวังไว้บางทีแทนที่มันจะเป็นผลดีแต่ผลสุดท้ายก็กลายเป็นศัตรูก็พอเหมาะ
เลี้ยงแต่หมาอย่างเดียวเลย แล้ววัวล่ะวัวได้เลี้ยงไหม
ตนุกดุมะยะทะพาธุพุตตะ
วัวเลี้ยงค่ะ
บอก
อริ
วัวชื่ออะไร
แม่เลี้ยง
ปัตตนิอา
คะ
ไม่มีชื่อ
ดูคู่ครองคู่รัก
หนูจำไม่ได
คู่ครองคู่รักเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่แห่งมีเสน่ห์ไพ่แบบนี้ไพ่ The Lovers ไพ่ความรักดีก็มีคนเข้ามาก็เรื่องธรรมดาของมนุษย์มนา
พ่อไม่ได้ตั้งชื่อวัว พ่อไม่ได้ตั้งชื่อวัว
มันอยู่ที่การตัวเราเองเนี่ยเพราะว่าคู่ครองร้องมันเป็นปัญหารักซ้ำเศร้าเข้ามาแทรกซ้อนแทรกแซงแต่มันก็ไม่เลวร้ายอะไรมากมายเพราะบางที
แต่ตั้งชื่อปะ ถ่ายไปแล้ว
การที่มีเสน่ห์ติดต่อสื่อสารประสานงานกับคนทั่วไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
พอแล้วมีตัวชื่อขุนทองต้อง
แมวชื่อขุนทองเราถ่ายไปแล้ว
อนุกดุมะนะทะพดุ พุตะอาริปัตตนิมนะอาดูจุดตายจุดอ่อน
ถ่ายไปแล้ว ถ่าย
ทำไมมันดื้อหรือไงถึง
อู้ไพ่ขึ้นมาดีนะคิงคิงถือเหรียญเป็นไพ่เจ้าสัวไพ่ใบนี้ก็คือไม่มั่วหรอกคือความมั่งคั่ง
เปล่า
อ๋อ
ร่ำรวย
อืม
ความสุขความเนี่ยกิจการเงินทองได้มาเป็นกอบเป็นกำจะทำกิจการขนาดใหญ่ก็ถือว่าได้ตนุกดุมะนะทะพันธุพุตะอาริปัตตนิมนะสุภะ ความสุขความเหนือความสมหวังไพ่แห่งการศึกษา หรือว่าไพ่แห่งความรู้อ่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ Hermit Hermit คือการเรียนการศึกษาก็ถือว่าดีเป็นไพ่ตัวแทนครูครูบาอาจารย์ตำแหน่งการงานก็คือตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ขึ้นทุกรอบเลยฮะ
ถือว่าดี
ถ้าดูทีไรขึ้นไพ่ทุกที
อ่าขึ้นขึ้นเพราะว่าคนคนคนที่อยู่ในปัญญาที่การเรียนการศึกษาส่วนมากมันก็ส่วนมากก็จะมีคนที่ชอบเรียน อ่า
จะทำอย่างนี้
ปริญญาโทหรือปริญญาเอกอะไรพวกนี้มันก็จะขึ้นมาพวกนี้ อนุกดุมะนะทะพันธุพุตะ
ให้มีเสน่ห์ขึ้นอีกรอบเลยนะ
อาริปัตตนิมนะสุภะอ่ากรรมะอ่าดูการงาน การงานเป็นไพ่อึมครึมเพราะว่าไพ่ The Moon ฮะอึมครึมอ่าหมาจิ้งจอกหลอกลวงก็ระวังไว้เพราะว่ามันขึ้นมาคู่กับไพ่การแทงหลังบางทีเพื่อนร่วมงานอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันก็มีการตัดแข้งตัดขาเหมือนเรื่องธรรมดาของมนุษย์มนาที่ทำงานร่วมกันนะนะ
ค่ะ
ทำงานอยู่กับคนหมู่มากหรือบางทีตำแหน่งงานงานราชกุงราชการอะไรพวกเนี้ยมันก็เรื่องธรรมดาอ่าดูโชคลาภ โชคลาภโชคดีที่ครอบครัวอบอุ่นเพราะว่าความรักครอบครัวอบอุ่นเออมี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 สองคนเลยนะลูกอ่ะทั้งพ่อแม่ลูกนะถ้ามีอีกโชคดีนะ
นี่ไง ไพ่น้องอยู่ในนี้แล้วเนี่ย
อ่าถ้ามีลูกอีก
มีน้องอ่ะ
ถ้ามีน้องอีกชูใจสบายเลยนะมีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ยมีใคร
อืม
ผมไม่อยากมีน้อง
<laughs> แล้วแล้วชูใจไม่ไม่อยากจะมีเพื่อนเล่นเหรอพาน้องไปจับจับไอไออะไรตัวแย้เหรอ
ไอตัวอะไรนะ
แยะ
เรียปล่อยไปแล้ว
เออ
ปล่อยหมดแล้ว
เหรออ๋ออ่าดูวินาศนะ โอ้งานการงานเข้ามาหนักเหนื่อยบอกว่าสิบไม้เท้างานเข้ามาเต็มไม้เต็มมือ
อืมช่วงนี้งานเยอะ
อ่าเหนื่อยอ่าดูบทสรุป
ให้มันเสร็จแล้ว
บทบทสรุปไพ่ The Tower The Tower คือเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคือดวงชะตาเราเนี่ยเพราะดาวดาวเอ่อ ดาวมันอยู่จะย้ายเข้ามาอยู่กับเอ่อ วินาศ วินาศลัคนาเอ่อ มามาย้ายเข้ามาอยู่พฤษภวันที่ วันที่แปดวันที่แปดเดือนเดือนมีนา แนวเนี้ยต้องถ้าอยากจะมีโชคใหญ่นะ ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางนอนหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆแล้วโชคใหญ่จะเข้ามา
อืม
รถเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเปลี่ยนรถใหม่อะไรพวกเนี้ยแล้วทะเบียนรถนำโชคมาให้เพราะ
อืม
ไพ่ตัวนี้มันขึ้นมาเตือนให้เราเปลี่ยนแปลง
อือฮึค่ะ
เพราะ The Tower คือแตกปักหักพังหรือว่าระวังเรื่องการอุบัติเหตุอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเราได้เช็คดวงไว้อย่างนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองพลิกทิศทางนอนใหม่ป้าผ้าปูที่นุ่งที่นอนใหม่ช่วงก่อนอ่าก่อนวันเกิดเราอะ
อืม อืม
ให้เปลี่ยนปุ๊บชีวิตเราดี
ทำก่อนวันเกิดใช่ไหม?
ได้ทำก่อนวันเกิดปรับเปลี่ยนทิศทางนอนใหม่หรือบางทีผ้าปลอกมุ้งม้อนที่เราเก่าๆที่เราใช้มาอะไรพวกเนี้ยเปลี่ยนปุ๊บโชคเราเข้ามาเลย
อืม อืม
เพราะว่าวันที่แปดเดือนมีนาเนี่ยดาวมฤตยูจรเข้ามาอยู่อ่ามีอะไรถามเพิ่มเติมได้
ก่อนวันเกิด อืม
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสองของของของอ่าแจ็คนี่คือสิงหาใช่ไหมล่ะ
ครับ
อือฮึ
แต่ของแนนกรกฎาโชคจะเข้ามา
อืม
เมียก่อนผัวผัวตามมาแต่มันก็บวกด้านหลังอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันก็เกื้อกูลกันไป
ค่ะ
นะอ่ามีมีลูกได้มีลูกแล้วก็ดีด้วยอ่า
อืม
ดวงดีปีหกแต่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย
อือฮึ
เดี๋ยวจะดูช่วงอายุให้อีกทีหนึ่งต่อไปตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ของหนู สามสิบเจ็ด ค่ะ
สามเจ็ดสามเจ็ด
สามเจ็ด ปีหน้า สามแปด อย่าซนนะลูก โบหลุดแล้ว
อ่าดูช่วงอายุประกอบให้อีกทีหนึ่งใช้มือซ้ายตักครับ
เดินเล่นหน้าบ้านก็ได้เดินดู
อืม
เดินอยู่หน้าบ้านไม่ได้
เป็นไรลูกจับอะไรนะ
เดินเดินหน้าบ้านได้
หือ
เดินดูหน้าบ้านได้
ได้เดินดูได้แต่ห้ามสนเดินดู
ดูหน้าบ้านได้แต่อย่าอย่าเดินออกถนนนั่นแล้วกัน ใช้มือซ้ายหยิบมาให้สิบใบ
ใจเมื่อก่อนนะพ่อมาตามีหมาดูดิไอ้หนอนเล็กด้วยนะเออ
ไหนอะอยู่
มันเป็นพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะ
แล้วมันอยู่ไหน
ไปไหนแล้วไม่รู้
อ๋อไอ้ไอ้หนอนเล็ก
หนอนเล็กมีพันธุ์ปอมเมอเรเนียนด้วยนะเมื่อก่อนมาตามีหมานะรักนะขนฟูนะ
มันอยู่ไหนแล้ว
อืม
ไม่อยู่แล้วสิ
ไม่อยู่แล้วไม่รู้ว่าโดนขโมยหรือโดน
หนอนเล็กอะ
เออ
ขนฟูเลยแหละ
มันไปอยู่บ้านริมน้ำไงไอ้ที่ตีนสะพานน่ะพอบ้านเวลาคนออกมันก็ประตูรีโมทไง
อืม อืม ออกค่ะ
บางทีออกไปไม่รู้มันจะแอบไปหรือเปล่า
หายไปเลย
หายไปเลยหายตั้งนานนะบางทีก็ดูคลิปเก่าๆที่มันเคยเล่นกับเรานะมันก็ทำให้เราคิดถึงมัน
ฝุ่นหนอนเล็กหมาชื่อหนอนเล็ก อืมที่หนึ่งเลย
การเงินการงานกิจการ แนนเป็นคนทั้งคิดห่วงหาอาทรคนอื่นมากนะความถึก
ห่วงเยอะเลยด้วยเนี่ย
ใช่เป็นคนคิดเรื่องคนอื่นมาก
ห่วงเยอะไปหมด
ห่วงคนอื่นไปหมด
ใช่
ห่วงจนเขารำคาญ
เออ
อืม
นี่ดวงดวงชะตาช่วงสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านี่ดวงชะตาดวงโชค โชคจังหวัดดวงโชคแนนมีนะพอไพ่วันนี้คือเทวดา ให้เข้ามาแล้ว
อืม
เนี่ย เนี่ยพอเข้ามาสี่สิบปุ๊บความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยความมั่นคงเกี่ยวกับการหน้าที่การงานเพราะควีนถือเหรียญน่ะคือภาคภูมิใจในสิ่งที่เองมีได้มา
อืม
ความสุขความสบายตีไวดีตีไวดี ไหนน้ำแวนเดินทางท่องเที่ยวเดินทางพักผ่อนหรือเดินทาง อ่าค้าขายความหมายดีแต่บางมันก็จะมีปัญหาความขัดแย้งกับ อ่าตำแหน่งงานหรือการงานเรานั่นแหละแต่ความดวงชะตาเราตอนนี้ตีไวดวงดี
อืม
ตีไวเรามันพอเข้าสามเจ็ดปุ๊บดวงชะตาเรามันจะมีโชคเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
อืมค่ะ
ได้ของขวัญของฝากภาคภูมิใจในทุกถึงมาได้เนี่ย ดวงชะตาดีปีหกหกดวงชะตาดีทั้งคู่นะขอให้โชคดี
อืม
ลุย
ลุย
ลุยแล้วรวยนะขอให้โชคดีครับครับครับ อ่าขอให้โชค
ไงที่ใจ หวยออกอะไรอ่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
อืมเลขนี้อีกแล้ว
อ๋อ
มัม
โอ้โห มั่วทุกทีเลย เลขนี้แหละ พากันทั้งโซเชียลเลยโดนกินทั้งโซเชียลเลย บางคนบอกป้าปืนมาเห็นตอนบ่ายนะป้ายังแทงทันนะสุดใจหนึ่งร้อย
อุตส่าห์ลงตอนที่แบบว่า
งวดก่อนแม่มันสร้างชื่อไว้ไงแม่บอกคนอื่นเขาถูก พอมางวดหลังงวดล่าสุดนี่มานี่ลูกพาจนหมดเลย
เออ อ่า ไม่แน่นะใจนะ
แม่สร้างชื่อ
เออขอให้โชคดีครับโชคดี